สวัสดีครับ ก็มากันต่อ สำหรับ คาบที่ 7 นะครับ วันนี้เราจะจบเนื้อหานะครับในส่วนของการ คำศัพท์และการถอดความนะครับในคำศัพท์และเนื้อหาของวรรณคดีเรื่อง นิราศภูเขาทองนะครับ มาดูกันต่อครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเราทิ้งท้ายไว้ที่สุนทรภู่เนี่ยเดินทางถึง เจดีย์ภูเขาทองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจุดธูปไหว้พระ นะครับในห้องถ้ำนะครับ ภายใน เจดีย์ภูเขาทองนะครับ คราวนี้ มาดูต่อนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ สุนทรภู่บอกว่าขอเดชะพระเจดีย์คิรีมาศนะครับ ก็ อธิษฐานนะครับด้วยบารมีของพระเจดีย์คิรีมาศคิรีคำนี้มาจากคีรี นะครับ ก็คือ ภูเขา นะครับ ส่วนมาศที่สอสาราสะกดเนี่ยแปลว่าทองหรือทองคำเจดีย์คีรีมาศก็คือเจดีย์ภูเขาทองนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็บอกว่าบรรจุธาตุที่ตั้งณรังสรรค์นะครับ ซึ่งประดิษฐานบรรจุ นะครับ พระธาตุนะครับที่ตั้งณรังสรรค์สร้างขึ้นนะครับณรังสรรค์ก็คือมนุษย์สร้างขึ้นนะครับนระแปลว่ามนุษย์นระบวกอังสรรค์นะครับ มนุษย์ สร้างขึ้น เป็นเจดีย์ที่มนุษย์สร้างขึ้น ข้าอุตส่าห์มาเคารพอบพิวันตรงนี้อ่านเอื้อสัมผัสนะครับไม่อ่านว่าอภิวันอบพิวันเพราะจะได้คล้องจองคำว่ารบ นะครับด้วยตัวเองเนี่ยอุตส่าห์เดินทางมาไหว้นะครับมาแสดงความเคารพเป็นอนันต์อานิสงส์ดำรงกายเพื่อที่จะหวังอานิสงส์อานิสงส์ก็คือผลบุญนะครับให้เป็นไงลูกมีชีวิต เกิดชาติใดหากจะเกิดชาติใดๆในมนุษย์หากเกิด เป็นมนุษย์อีกนะครับให้บริสุทธิ์สมจิตที่คิดหมายก็ขอให้มีความบริสุทธิ์ตามที่ตั้งใจไว้ทั้งทุกโศกโรคภัยอย่าใกล้กลาย ความทุกข์ความโศกเศร้าโรคภัยต่างๆก็ขออย่าให้มาเข้าใกล้แสนสบายบริบูรณ์ประยูรวงศ์มีความสุขสบายบริบูรณ์ ก็คือ เพียบพร้อมนะครับไปด้วยประยูรวงศ์ก็คือญาติ ขอให้มีญาติเยอะๆเพราะว่าปีนี้ชาตินี้เนี่ยสุนทรภู่เนี่ย ตกระกำลำบากไม่มีใครคบค้าสมาคมด้วยนะครับทั้งโลโภโทโสและโมหะ นะครับ โลโภคือความโลภ นะ โทโส นะครับคือโกรธ โมหะคือหลงความโลภความโกรธความหลง นะครับ ให้ชนะใจได้อย่าไหลหลงขออย่าให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาทำให้ตัวเองเนี่ยจะต้อง มองถูกเป็นผิดขอให้ชนะสิ่งที่เรียกว่าโลภสิ่งที่เรียกว่าโกรธสิ่งที่เรียกว่าหลงให้ได้ ขอฟุ้งเฟื่องเรืองปัญญาเรืองวิชาปัญญายงขอให้ มีความ ฉลาด ทั้งให้ทรงศีลขันธ์ในสันดานศีลขันธ์ก็คือให้ทรงศีลขันธ์ในสันดานสันดานคือ นิสัยติดตัวนะไม่ต้องปลูกฝังขอให้รักการทำบุญศีลขันธ์นะครับชอบการทำบุญ อีกสองสิ่งหญิงร้ายและชายชั่วมีอีกสองอย่างคือผู้หญิงที่ไม่ดีผู้ชายที่ไม่ดีคนไม่ดีนั่นเองอย่าเมามัวหมายรักสมัครสมานก็คืออย่าไปรักอย่าไปคบค้าอย่าไปเจอกับคนที่ไม่ดีขอสมหวังตั้งประโยชน์โพธิญาณเห็นไหมอ่านว่าโพธจะได้คล้องจองกับโยชน์นะครับ ตั้งประโยชน์ โพธิญาณก็คือว่าขอให้บรรลุธรรมนะครับด้วยโพธิญาณก็คือญาณของพระพุทธเจ้าตราบนิพพานชาติหน้าให้ถาวร นะครับจนกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานในชาติหน้า ให้ถาวรก็คือให้มั่นคง นะครับ พอกราบพระปะดอกปทุมชาติพอกราบพระปะคำนี้แปลว่าเจอหรือพบดอกปทุมชาติคือดอกบัว นะครับ พบพระธาตุสถิตในเกสรเห็นอะไรลูกพระธาตุสถิตอยู่ในเกสรของดอกบัวนะครับด้วยความที่ อาจจะจินตนาการหรืออาจจะเห็นจริงๆอันนี้ ก็ตีความได้หลายแง่นะครับสมทวินยินดีชุลีกร เป็นเห็นเป็นแก้วๆก็เรียกพระธาตุนะครับ สมทวินก็คือสมดังคิดยินดีชุลีกรก็รีบไหว้นะครับชุลีกรแปลว่ายกมือไหว้ นะยกมือไหว้ ประคองช้อนเชิญองค์ลงนาวาก็เป็นไงประคอง นะครับเชิญไปลงเรือนะครับกับหนูพัดมัสการสำเร็จแล้วก็ยกมือไหว้พร้อมกับหนูพัดใส่ขวดแก้ววางไว้ใกล้เกศา เชิญพระธาตุนั้นใส่โหลแก้วหรือขวดแก้ววางไว้ใกล้เกศาเกศาก็คือหัวนอนนั่นเองนะครับ มานอนกรุงรุ่งขึ้นจะบูชาก็เลยเป็นไงลูกค้างคืนอยู่ที่นอนกรุงกรุงคำนี้ก็คือกรุงศรีอยุธยาก็คือจังหวัดอยุธยานั่นเองรุ่งขึ้นก็จะได้บูชาพระธาตุนั้นไม่ปะตาตันอกยิ่งตกใจไม่ปะก็คือกลับกลายเป็นว่าไม่พบหรือไม่เจอก็ทำให้ตัวเองเนี่ยตกใจ แสนเสียดายหมายจะชมบรมธาตุก็มีความเสียดายเพราะตัวเองเนี่ยอยากจะบูชาพระบรมธาตุ นะครับคือกระดูกคำว่าบรมเนี่ยใช้กับสูงสุดก็คือกระดูกของพระพุทธเจ้านะครับใจจะขาดคิดมาน้ำตาไหล โอ้รำพึงรำพัน บุญน้อยคงเป็นบุญที่มีน้อยลอยลับคันไหลไกลด้วยเพราะบุญน้อยพระธาตุก็เลยลอยหายไปเสียน้ำใจเจียนจะดิ้นสิ้นชีวันนะครับเสียใจมากนะครับเหมือนจะตายได้ สุดจะอยู่ดูอื่นไม่ฝืนโศกนี่เศร้ามากเลยลูกนะครับสุดที่จะอยู่เพื่อดูสิ่งอื่นก็ไม่สามารถที่จะ ฝ่าฝืนความโศกเศร้านั้นได้กำเริบโรคร้อนฤทัยเฝ้าใฝ่ฝันก็เกิดอาการร้อนรนใจนะครับพอตรู่ตรู่สุริฉายขึ้นพรายพันพอเช้าขึ้นมานะครับให้ล่องวันหนึ่งมาถึงธานีก็เลย ล่องเรือกลับ1วันเนี่ยกลับมาถึงธานีธานีกันนี้ก็คือเมืองหลวงณที่นี้ถ้าแปลตรงตัวแปลว่าเมืองแต่ณที่นี้แปล ว่าเมืองหลวงนะครับก็คือกรุงเทพนั่นเองนะครับ ประทับท่า หน้าอรุณอารามหลวงก็จอดอยู่ที่ท่าน้ำ ท่าเรือหน้าวัดอรุณ อารามหลวงก็คือเป็นวัดเป็นพระอารามหลวงนั่นเองวัดอรุณก็คือที่พี่มี พระปรางองค์ใหญ่ๆวัดอรุณหรือวัดแจ้งที่บอกว่ายักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพตีกันนะอยู่ฝั่งธนนะครับวัดอรุณอยู่ฝั่งธนนะครับค่อยส่างสวงทรงศีลพระชินสี ก็มีความรู้สึกว่า มีความ ส่างจาก ความทุกข์ความเศร้านะครับเพราะตัวเองเนี่ยทรงศีลพระชินสีพระชินสีเนี่ยก็คือพระพุทธเจ้าเหมือนกันตัวเองเนี่ยก็ ระลึกถึง คำสั่งสอนนะครับถือศีลอะไรแบบนี้นะครับก็ทำให้ตัดกิเลสนะครับตัดความโศกเศร้านั้นได้เร็วนะครับนิราศเรื่องเมืองเก่าของเรานี้นิราศเรื่องนี้ซึ่งเขาใช้คำว่าเมืองเก่าก็คือเมืองเก่าก็คืออยุธยาเคยฟังเพลงไหมอยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อนจิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาก็คือเมืองเก่าก็คือนิราศก็คือการเดินทางไปอยุธยานั่นแหละก็เรียกว่านิราศเมืองเก่าของเรานี้ของสุนทรภู่เนี่ยนะครับเป็น ไว้เป็นที่โสมนัสทัศนาโสมนัสแปลว่าอะไรนะไว้เป็นที่สุขใจทัศนา ไว้ชมยามสุขใจนะครับด้วยได้ไปเคารพ พระพุทธรูปด้วยได้ไปไหว้พระ ทั้งสถูปบรมธาตุพระศาสนาสถูปคำนี้แปลว่าเจดีย์ นะครับบรมธาตุก็คือ เจดีย์พระธาตุ พระศาสนา เป็นนิสัยไว้เหมือนเตือนศรัทธานะครับ เป็นนิสัยไว้เหมือนบ่งบอกว่าชาวพุทธเนี่ยเป็นไงลูกเตือนศรัทธาตามภาษาไม่สบายพอคลายใจหมายความว่าชาวพุทธเวลาไม่สบายใจก็จะไปไหนไปวัด ใช่จะมีที่รักสมัครมาตร ใช่จะมีนี่แสดงว่ามีไหมไม่มีไม่มีหรอกนางเป็นที่รักแรมนิราศร้างมิตรพิสมัยแต่ตัวเองนี่ต้องเป็นไงลูกจาก ไม่ได้จากนางเป็นที่รักหรอกจากเพื่อนมากกว่า นะครับเพื่อนที่รักมากกว่า ซึ่งครวญคร่ำทำทีพิรีพิไร ซึ่งมีการครวญคร่ำโอ้ทั้งหลายเนี่ยนะโอ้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 โหโอ้โหโอ้โหโอ้โอ้นู่นโอ้นี้มาทั้งเรื่อง ที่ทำทีเป็นโอ้รำพึงรำพันก็เพราะตามวิสัยกาบกรอนแต่ก่อนมาตามวิสัยวิสัยคำนี้ก็คือ ขนบการแต่งกาบกรอนหรือแต่งนิราศเนี่ยตั้งแต่โบราณมา เหมือนแม่ครัวคั่วแกงพะแนงผัดเหมือนคำนี้คืออุปมา เปรียบเสมือนแม่ครัวเวลาเขาทำอะไรลูกทำแกงนะไม่ว่าจะเป็นแกงคั่วหรือพะแนงหรือผัด สารพัดสารพัดก็คือมีทุกสิ่งทุกอย่าง พะเนียนชนังเครื่องมังสาพะเนียนชนังเนี่ยแปลว่า เนื้อสัตว์ นะครับส่วนเครื่องมังสาเนี่ยแปลว่าผัก ก็เต็มไปด้วยเนื้อสัตว์และผัก อันพริกไทยใบผักชีเหมือนสีกา ส่วนพริกไทยแล้วก็ใบผักชีก็เปรียบเสมือน อุปมาสีกาก็เปรียบเสมือนผู้หญิง ในเรื่องที่สุนทรภู่รำพึงรำพันนั่นแหละ นะครับต้องโรยหน้าเสียสักหน่อยอร่อยใจ คือเหมือนเป็นการเปรียบเทียบว่า สุนทรภู่เนี่ยที่มีการรำพึงรำพันถึงนางเป็นที่รักเนี่ย ก็เพื่ออยากให้คนเนี่ย อ่านแล้วอยากติดตามต่อเหมือนหนังมีพระเอกนางเอก เหมือนกับแม่ครัวเวลาทำแกง ก็ต้องอันที่จริงทำแกงเพื่อให้คนกินอะไรกินเนื้อสัตว์กินผัก แต่อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีการใส่ผักชี พริกไทยโรยหน้าให้มันดูน่ากินแค่นั้นเหมือนกับสุนทรภู่ต้องมีผู้หญิงเข้ามาให้คน อ่านแล้วน่าอ่านเป็นแบบนั้นนะครับจงทราบความตามจริงทุกสิ่งสิ้นขอให้ทราบความจริงทั้งหมด นะครับอย่านึกนินทาแถลงแหน่งไฉนอย่าได้กล่าวว่าร้าย นะครับนักเลงกรอนนอนเปล่าก็เศร้าใจ นักเลงกรอนตรงเนี้ยแทนใครแทนสุนทรภู่นะครับ นั่งเรือเป็นวันเป็นคืน 2-3 วัน 2-3 คืนถ้าจะอยู่เฉยๆมันก็เป็นไงเศร้าใจ นะครับคือ ผิดปกติของคนที่เป็นนักเลงกลอน จึงร่ำไรเรื่องร้างเล่นบ้างเอ่ยจึงร่ำไรจึงแต่งกลอน เรื่องร้างร้างคำนี้ก็คือนิราศก็คือการจากลาเล่นระหว่างทางนะครับจบด้วยคำว่าเอ่ย นะครับเป็นแบบนี้นะโอเคนี่คือเนื้อเรื่องนะครับ แค่นี้ นะครับโอเคถ้างั้นเดี๋ยวคาบนี้ก็นักเรียนก็ไปย่อเรื่องเป็นครั้งที่7แล้วก็จบเนื้อหาแล้วแล้วเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยเราจะเอาเนื้อหาที่เราสรุปได้ทั้ง7เรื่องเนี่ยนะครับมาทำเป็นชิ้นงานมีคะแนนให้นะครับโอเคถ้างั้นวันนี้อย่าลืมทำการบ้านนะจบเรื่องแล้วนะครับ โอเคเจอกัน คาบหน้าครับ